สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม อยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮม เกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม วันนี้เป็นวันที่สามนะครับที่ดาวดินได้ นำผักตบ แล้วก็ แหนแดงนะครับมาปล่อยให้ เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านมารับชมกันก็จะเห็นว่านะครับ ผักตบชวา บางส่วนนะครับ จะเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่นะครับผม กัดมา เยอะเลยนะครับ ส่วนบางตัวก็จะกินในส่วนของแหนแดงนะครับนี่ แล้วแต่ตัวชอบเลยนะครับ นอกจากเป็นอาหารเขาแล้วนะครับก็ยังเป็น ที่วางไข่ของหอยเชอรี่ด้วยนะครับ ในส่วนของผักตบนะครับผม นี่เลยนะครับ จะเห็นอยู่ตามใบไม้นะครับตามใบผักตบนะครับนี่เขาก็จะมาไข่อยู่นี่กำลังไข่อยู่เลยครับนี่ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาไข่ต่อไปนะครับ นี่นะ มานี่ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไข่ใต้ผักตบชวะเลยนะครับนี่ นอกจากเขาจะ ใช้เป็นอาหารนะครับผักตบชวานะครับเราก็ยัง เป็นที่วางไข่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ไข่แห้ง สองวันนะครับดาวดินก็จะมาเก็บ ไปไว้ใน บ่อ ฟักไข่เป็นตัว ต่อไปครับผม ซึ่ง ดาวดินได้นำมาให้ไว้สามบ่ออันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีทองนะครับ ส่วนบ่อที่สองนะครับเป็น หอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับเปลือก สีสนิมนะครับอ่าอันนั้นอันนั้นนะครับสีสนิมอันนี้เปลือกสีทองครับ ก็จะเห็นว่านะครับในส่วนของ อ่า แหนแดงนะครับก็เริ่มที่จะบางตาลงเรียบร้อยแล้วนะครับเขากินเก่งนะครับ บางตัวก็จะกินในส่วนของ ผักตบ นะครับนี่ ชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองเปลือกสีทอง บางตัวก็จะวางไข่นะครับ พาทุกท่านมาชมอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ลองหามาดูนะครับผมเป็น หาแหล่งน้ำใกล้บ้านของท่านเลยนะครับใครที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ อันดับแรกก็ต้องดูว่า แหล่งอาหารมีไหมนะครับผมอย่างดาวดินเองนะครับก่อนที่จะเลี้ยงนะครับก็ศึกษามาพอสมควรว่า หอยเชอรี่นะครับเขากินอะไรเป็นอาหารนะครับผมแล้ว เราสามารถหาเองได้ตามธรรมชาติหรือเปล่านะครับ ถ้าเราหาได้เองตามธรรมชาติมันก็จะลดต้นทุนในส่วนของอาหารไปนะครับ ส่วนน้ำในการเลี้ยงก็ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเจ็ดวันเราก็เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับถ้าไม่สกปรกไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับไม่เน่าเขาก็จะอยู่ได้นะครับหอยเชอรี่จะไม่ตายนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าน้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นนะครับน้ำเน่าก็ให้ทำการเปลี่ยนทันทีนะครับไม่อย่างนั้นก็ หอยเชอรี่ก็จะตายได้นะครับ ถามว่าน้ำเน่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คืออาหารที่หลงเหลือนะครับที่ที่เรานำมาปล่อยไว้เนี่ยมันอาจจะตายมันจะเน่าตกลงน้ำนะครับ อย่างที่สองก็อาจจะเป็นขี้หอยเชอรี่เองนะครับผมที่เขากินแล้วก็ขี้นะครับทำให้น้ำเน่าน้ำเหม็นแล้วก็มันเสียได้นะครับ ก็จะทำให้ เขาตายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งก็คือเป็นบ่อ อ่า อนุบาลหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับผมเป็นเปลือกสีทองนะครับผม ก็ นี่เลยนะครับ เราเริ่มโตแล้วนะครับผมบางตัวก็ไต่มาอยู่ด้านบนนะครับไม้ผมไม้ให้เขาเกาะนะครับ ผักตบเขาก็กินเก่งนะครับนี่ กินเก่ง อันนี้ไปเก็บมาจากคลองท้ายหมู่บ้านนะครับผมในส่วนของผักตบนะครับ ส่วนแหนแดงนะครับก็ไปเก็บมาจาก คลองน้ำหน้าหมู่บ้านนะครับผม รัศมีไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับดาวดินค่อนข้างที่จะ หาง่ายนะครับในส่วนของอาหารนะครับ แหนเป็ดก็อยู่ไม่ไกลมากนะครับก็มีโอกาสเดี๋ยวจะไปเก็บแหนเป็ดมาให้เขากินด้วยนะครับ นอกจากนี้อะไรที่เราปลูกได้เช่น ต้นผักชูรสนะครับ ผักตำลึงอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถปลูกไปได้นะครับผมปลูกให้เขาเป็นอาหารเขาได้นะครับผม กินอาหาร ก็ผ่านมาสามวันเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ อาหารที่ดาวดินได้มาปล่อยให้เขารับประทานนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่จะ เลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกสีสนิมเองเปลือกสีทองนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นสัตว์สวยงามนะครับหรือว่าไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ไว้ขยายไว้ต่อยอดนี้ก็ ยินดีเลยนะครับทักมาขอคำแนะนำได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ หรือหากท่านใดที่ทำการเลี้ยงอยู่นะครับมี แนวคิดแนวปฏิบัติหรือว่าวิธีการดีๆที่ทำให้เขาโตเร็ว กินเก่งนะครับขยายพันธุ์ได้ดีก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาใต้คลิปนี้นะครับเพื่อที่ว่า หลายท่านที่มาศึกษาจะได้นำความรู้นี้ไปปรับใช้นะครับในการเลี้ยงต่อไปดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับผม search เข้าไปใน Facebook เลยนะครับพิมพ์ว่าดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับฝากไปกดติดตามนะครับฝากให้คำแนะนำด้วยนะครับผม สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของดาวดินได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านได้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ